ไปถึงเรื่องราวของประเด็นร้อนในเช้าของวันจันทร์ที่ 28 ธันวาคม 2563 นะครับวันนี้ก็คงยังคงเกาะติดสถานการณ์เรื่องราวของโควิดนะครับเราจะไปดูภาพรวมโควิดก่อนว่าภาพรวมแล้วเป็นอย่างไรนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับยอดรวมของโควิดในเมื่อวานนี้ครับเป็นตัวเลขล่าสุดนะครับ โดยเมื่อวานนี้ทางด้านสบคได้มีการปรับเพิ่มตัวเลขผู้ติดเชื้อรายใหม่นะครับ จาก103รายเป็น121รายครับ โดยรวมแล้วเลขผู้ป่วยที่เป็นแรงงานต่างด้าวอีก18รายด้วยกันครับโดยเมื่อวานนี้นะครับทางด้าน แฟนเพจนะฮะแฟนเพจบุ๊กของ เพจของ Facebook ศูนย์ข้อมูลโควิด -19 นะครับ ได้มีการรายงานสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 ประจำวันที่ 27 ธันวาคมว่าประเทศไทยพบจำนวนผู้ติดเชื้อโควิด -19 รายใหม่เพิ่มขึ้น 121 รายเป็นผู้ติดเชื้อในประเทศ 94 รายและก็เป็นแรงงานต่างด้าว 18 ราย รวมผู้ป่วยสะสมยืนยันนะครับ 6,141 ราย ใน 6,141 รายนะครับตอนนี้หายป่วยแล้ว 4,161 รายและก็มีตัวเลขที่ผู้เสียชีวิตจากโควิด -19 รวมสะสมทั้งสิ้นจำนวน 60 รายด้วยกันนะครับจำนวน 60 รายด้วยกัน ทางนี้มีผู้ติดเชื้อรายใหม่เข้ามา 121 รายนะครับแบ่งเป็นติดเชื้อในประเทศ 94 รายพบใน state quarantine นะครับ 8 รายเดินทางจากต่างประเทศไม่เข้าสถานที่กักกัน 1 รายติดเชื้อในแรงงานต่างด้าวที่มีการคัดกรองเชิงรุกนะครับ 18 รายด้วยกันครับ 18 รายด้วยกัน เดี๋ยวเราไปดูตัวเลขนะฮะที่เขาทำเป็นกราฟิก info นะฮะอินโฟกราฟิกครับนี่ฮะ อันนี้เป็นสถานการณ์นะครับล่าสุดของไทยเรานะครับ มีผู้ป่วยรายใหม่เมื่อวานนี้121รายติดเชื้อในประเทศ94รายติดเชื้อในแรงงานต่างด้าว18รายด้วยการเดินทางมาจากต่างประเทศไม่เข้าสถานกักกัน1รายสถานที่กักกันในรัฐจัดให้8รายนะครับ และก็ผู้ป่วยยืนยันสะสม 6,141 ราย ติดเชื้อในประเทศ 4,137 รายติดเชื้อในแรงงานต่างด้าว 1,356 รายนะครับ ผู้เดินทางจากต่างประเทศ 1,968 รายสถานที่กักกันที่รัฐจัดให้ 1,435 รายและก็ตัวเลขถ้าเผื่อไปดูพื้นที่แล้วนะครับปรากฏว่าตอนนี้ที่ติดหนักกว่าเพื่อนก็คือ ภาคกลางนะฮะภาคกลาง 2,613 รายรองมาคือกรุงเทพแล้วก็นนทบุรี 2,424 ราย ต่อไปอันดับ 3 นี่ก็คือทางด้านภาคใต้ 765 รายอันดับ 4 ได้แก่ภาคเหนือนะครับ207 รายส่วนน้อยสุดคือภาคอีสานครับ132 รายครับ นี่เป็นตัวเลขล่าสุดเลยนะครับ สู่สถานการณ์ทั่วโลกนะครับจนถึงวันที่27ธันวาคมเวลา 10 นาฬิกาทั่วโลกครับยอดผู้ติดเชื้อทั้งหมด 80,715,840 รายครับอาการรุนแรงนะครับ 105,611 ราย ใน 80 ล้านครับหายรักษาหายแล้ว 56,907,206 ราย และก็ใน 80 ล้านตายไปแล้วทั่วโลกตอนนี้ 1,764,563 รายนะครับ อันดับตัวเลขของผู้ที่มีติดเชื้อสูงสุดนะครับก็คืออันดับ 1 สหรัฐครับ19 ล้านกว่าครับ อันดับ 2 อินเดีย 10 ล้านกว่าอันดับ 3 บราซิล 7 ล้านกว่าอันดับ 4 รัสเซีย 3 ล้านกว่าอันดับ 5 ฝรั่งเศส 2 ล้านกว่าครับนี่คือเป็นสถานการณ์ของโควิด -19 ทั่วโลกครับเป็นอย่างนี้ ในขณะเดียวกันก็มีการเหตุการณ์ในจังหวัดในประเทศไทยเราทีนี้ครับก็มีเรื่องราวของจังหวัดระยองครับที่พบว่ามีผู้ติดเชื้อนะครับในจังหวัดระยอง ทางด้านท่านรัฐมนตรีช่วยสาธิตเองก็ออกมา โพสต์นะฮะใน Facebook ของท่านเองบอกว่าถึงแม้ว่าจะเป็นรัฐมนตรีก็ยังไม่สามารถสั่งปิดบ่อนได้ครับ เพราะว่าการตรวจเชื้อเจอที่ระยองครั้งนี้เกิดจากการติดเชื้อภายในบ่อนนะครับ ในขณะเดียวกันผู้การของจังหวัดเองกลับปฏิเสธว่าจังหวัดระยองไม่มีบ่อนครับ นะ <laughs> เดี๋ยวเราไปดูกันนะฮะผมขอเริ่มต้นจากทางด้าน ในส่วนของทางด้าน Manager ออนไลน์ก่อนนะครับ Manager ออนไลน์รายงานออกมา และก็จะมีการเติมเต็มจากทางด้านมติชนครับ โดยทางด้าน Manager ออนไลน์รายงานบอกว่าผู้ว่าราชการจังหวัดระยองนะครับ ยันผู้ป่วยใหม่เพิ่ม 49 รายเชื่อมโยงกับบ่อนพนันทั้งหมดเตรียมตั้งโรงพยาบาลสนามรองรับนะฮะ โดยเมื่อวานนี้ครับเวลาบ่ายโมงนะครับนายสาธิตปิตุเตชะซึ่งผมเองก็มีโอกาสได้เข้าร่วมประชุมท่านหลายรอบนะครับในฐานะที่เป็นรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงสาธารณสุขบางทีก็ทำหน้าที่เป็นประธานแทนนายอนุทินชาญวีรกุลนะครับในคณะกรรมการสุขภาพแห่งชาติครับ ซึ่งปัจจุบันนี้ท่านเองก็เป็นรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงสาธารณสุขพร้อมด้วยนายชานะเอี่ยมแสงผู้ว่าราชการจังหวัดระยองและก็นายแพทย์สุนทรเหรียญภูมิ ภาการกิจครับนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดระยองได้ร่วมกันแถลงข่าวถึงสถานการณ์โควิด -19 ในพื้นที่โดยยืนยันตัวเลขผู้ป่วยในวันนี้ว่ามีจำนวนเพิ่มขึ้นอีก 49 รายครับ ส่งผลทำให้จังหวัดระยองมีผู้ป่วยรวมทั้งสิ้น 85 รายเป็นผู้ที่มีความสัมพันธ์เชื่อมโยงกับบ่อนการพนันทั้งหมดครับและก็ยังคาดว่าตัวเลขผู้ป่วยจะเพิ่มสูงขึ้นอีกจากมาตรการการตรวจค้นเชิงรุกครับโดยผู้ว่าราชการจังหวัดระยองได้ฝากถึงผู้ที่เกี่ยวข้องกับผู้ติดเชื้อให้เข้ามาตรวจหาเชื้อได้ตามจุดที่เปิดให้บริการหรือว่าที่โรงพยาบาลระยองนะครับโดยเน้นให้ผู้ที่อยู่ในกลุ่มเสี่ยงสูงรีบเข้ามาตรวจหาเชื้อโดยเร็วครับ นอกจากนั้นครับทางจังหวัดระยองเองก็เตรียมจะเปิดเผยไทม์ไลน์ผู้ป่วยจำนวน10 รายเพื่อให้ผู้ที่มีความเสี่ยงเข้าตรวจเชื้อเพิ่มเติม ในอนาคตนะครับอาจจะมีการจัดตั้งโรงพยาบาลสนามเพื่อรองรับผู้ป่วยที่มีจำนวนเพิ่มขึ้น <coughs> โดยท่านผู้ว่าขอย้ำอีกครั้งว่าระยองจะยังไม่มีการล็อกดาวน์พื้นที่ครับประชาชนยังสามารถเดินทางเข้าออกได้ตามปกติโดยไม่ต้องถูกกักตัวแต่ประการใดอันนี้ก็เป็นการเรียนรู้จากการที่มีการระบาดรอบแรกนะครับการที่ประกาศล็อกดาวน์นี่เป็นการทำลายเศรษฐกิจเป็นอย่างมากครับ นะฮะก็เลยไม่มีการประกาศล็อกดาวน์แต่ว่ามีการตรวจเข้มนะครับสวมเน้นการสวมหน้ากากเป็นระยะห่างมาล้างมือนะครับแล้วก็กินข้าวช้อนของตัวเองครับ <coughs> แล้วก็หลีกเลี่ยงการพบปะผู้คนในที่ชุมชนหนาแน่นนะครับ ในขณะที่ทางด้านนายสาธิตเองก็เป็นรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงสาธารณสุขบอกว่าต่อจากนี้ระยองจำเป็นต้องใช้ยาแรงตามสถานการณ์โดยขอให้พี่น้องประชาชนอย่าตื่นตระหนกกับตัวเลขผู้ติดเชื้อที่สูงขึ้นเพราะว่าเป็นการตรวจหาเชิงรุกครับ พร้อมกับขอความร่วมมือจากพี่น้องป้องปายนะครับที่เป็นกลุ่มเสี่ยงสูงให้ไปตรวจเชื้อฟรีที่จุดตรวจดังกล่าวนะครับบริเวณชั่วคราวบริเวณตลาดนัดเนินอุไรโดยกำหนดตรวจวันละ400รายครับและก็จะเปิดบริการโดยไม่มีกำหนดหรือว่าตรวจจนกว่าจะครบอันนี้เป็นการตรวจฟรีนะครับแต่ว่าถ้าเผื่อชาวอุบลต้องการที่จะตรวจหาเชื้อ โดยที่ไม่ได้อยู่ในกลุ่มภาวะกลุ่มเสี่ยงสูงนะครับแต่เกรงว่าตัวเองจะติดหรือไม่ติดไม่แน่ใจท่านสามารถที่ไปตรวจได้นะครับที่ทางด้านโรงพยาบาลราชเวชอุบลราชธานีครับและก็รู้ผลภายในเวลา3ชั่วโมงครับโดยได้รับการรับรองจากกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์นะครับ ท่านนี้ทางด้านสาธารณสุขจังหวัด เองก็ได้มีการเปิด call center ครับเพื่อรับแจ้งข้อมูลจากประชาชนและก็ขอให้ฟังการแถลงข่าวจากศูนย์โควิดเป็นหลักในเวลาบ่ายโมงทุกวันนะครับ ซึ่งผู้ว่าเองก็ยืนยันบอกว่าการแพร่ครั้งนี้เกิดจากนะครับ บ่อนการพนันครับ แต่ปรากฏว่ากับ ทางท่านผู้การจังหวัดระยองออกมาปฏิเสธเรื่องนี้ครับบอกว่า จังหวัดระยองไม่มีบ่อนการพนันครับอ้าวท่านเชื่อหรือไม่ครับ อย่างเช่นถ้าเผื่อเกิดเจ้าที่ของรัฐบอกว่าอุบลเราไม่มีบ่อนการพนันนี่ท่านเชื่อหรือไม่ครับนะครับ เพราะว่าผู้ว่าบอกว่าเกิดจากบ่อนการพนันนะครับแต่ว่าผู้การบอกว่าที่ระยองไม่มีบ่อนครับ โดยพลตำรวจโทจิระ พลตำรวจโทวีระ จิระวีระผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 2ครับได้เดินทางมายังกองบังคับการตำรวจภูธรจังหวัดระยองเพื่อเรียกประชุมด่วนเจ้าที่ตำรวจที่เกี่ยวข้องหลังจากที่มีข่าวเผยแพร่ของเชื้อโควิด -19 ระลอกใหม่ ในพื้นที่ที่มีแหล่งกระจายเชื้อใหญ่มาจากบ่อนกลางเมืองครับโดยทางด้านพลตำรวจตรีประภัสเดชเกตพันธ์ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดระยองและข้าราชการตำรวจของสภอ.เมืองระยองและก็สภอ.และก็สถานีตำรวจภูธรมาบตาพุดเข้าร่วมประชุมด้วยโดยใช้เวลาประชุมเกือบ2ชั่วโมงก่อนเดินทางกลับโดยไม่ให้สัมภาษณ์ต่อสื่อมวลชนแต่ประการใดนะครับทางท่าน ท่านผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 2นะครับ มาร่วมประชุมด้วยแต่ว่าไม่ให้สัมภาษณ์ แต่ว่าขณะเดียวกันที่นี้ครับทางผู้การจังหวัดระยองครับ พลตำรวจตรีประภัสเดชเกตพันธ์ครับ ให้สัมภาษณ์ต่อผู้สื่อข่าวนะครับดูนะฮะ นี่ฮะ ท่านนี้ครับ ให้สัมภาษณ์ต่อผู้สื่อข่าวบอกว่าจากกระแสข่าวเรื่องของนักพนันที่เดินทางมาเล่นการพนันในบ่อนใหญ่ใจกลางเมืองระยองและก็ติดเชื้อโควิด -19 จากที่สำคัญนะฮะคนคุมบ่อนยังเป็นผู้ที่พบว่าเป็นผู้ติดเชื้อรายแรกของจังหวัดนั้นครับ ทางท่านผู้การยืนยันว่าจำนวนผู้ติดเชื้อโควิด -19 ทั้งหมด 36 รายในระยองไม่ได้มาจากบ่อนการพนันทั้งหมดครับแต่ยอมรับว่าผู้ที่ติดเชื้อโควิด -19 มาจากบ่อนมีเพียงแค่ 7 รายเท่านั้นครับและก็ยังคงยืนยันว่าจังหวัดระยองครับไม่มีบ่อนการพนันแต่ประการใดครับแต่ อาจจะเป็นบ่อนการพนันที่แอบเปิดเล่นการพนันกันเองครับคือ บ่อนที่ เป็นแบบบ่อนแบบถาวรทำโหแบบระโหฐานนะครับแบบมั่นคงถาวรนี่ไม่มีถ้าเผื่อจะมีก็เป็นลักษณะแอบเปิดเล่นกันเองครับนะถ้าผู้การว่าอย่างนั้นครับ โดยในรอบ3เดือนสามารถจับกุมผู้ลักลอบเล่นการพนันได้เป็นจำนวนมากและก็พร้อมยืนยันเรื่องดังกล่าวต่อผู้ว่าราชการจังหวัด ระยองต่อไปครับโดยทางด้านกองบังคับการตำรวจภูธรจังหวัดระยองขอเป็นอีกหนึ่งกำลังเพื่อลงพื้นที่ช่วยเหลือหน่วยงานสาธารณสุขในการอำนวยความสะดวกเรื่องของการคัดกรองหาเชื้อโควิด -19 ส่วนเรื่องของบ่อนการพนันยอมรับว่ามีการลักลอบเล่นการพนันจริงครับเจ้าที่ตำรวจเองก็ได้มีการตรวจจับอยู่ตลอดเวลาและก็ยืนยันว่าจะเร่งกวาดล้างบ่อนการพนันให้ลดลงหรือว่าหมดไปจาก ระยองโดยเร็วครับนี่ท่านผู้การจังหวัดระยองท่านก็ยืนยันอย่างนี้ครับให้สัมภาษณ์กับทางด้านผู้สื่อข่าวนะครับ ว่าถ้าเผื่อมีก็เป็นการลักลอบเล่นแต่ว่าที่ผ่านมาก็มีการจับกุมอย่างต่อเนื่องนะครับแต่ว่าเปิดอย่างเป็นทางการนี่คือเปิดอย่าง มั่นคงถาวรนี่ไม่มีครับถ้าเผื่อมีก็เป็นการลักลอบครับ ทีนี้ขณะเดียวกันทีนี้ครับปรากฏว่า ท่านผู้ว่าออกมาแฉทีนี้ครับ ท่านผู้ว่านะครับออกมาแฉ บอกว่า บ่อนการพนันในระยองมีจริงครับไม่รู้จะเชื่อใครระหว่างผู้ว่ากับผู้การนะฮะ ผู้ว่าบอกว่าบ่อนการพนันมีจริงเปิดทั้งวันทั้งคืนครับ แม้แต่คนดูแลยังติดเชื้อโควิดด้วยครับอ่ะท่านจะเชื่อใครฮะระหว่างผู้การกับผู้ว่าครับ โดยช่วงบ่ายนะครับทางด้านนายชนะคือหลังจากผู้การให้สัมภาษณ์ต่อผู้สื่อข่าว นักข่าวเองก็ไปสอบถามผู้ว่าดีนี้ครับ ทางด้านผู้ว่าคือนายชนะเอี่ยมแสงผู้ว่าราชการจังหวัดระยองกล่าวว่ายืนยันตัวเลขที่แท้จริงของผู้ป่วยวันนี้เพิ่มขึ้น49รายรวมเป็นว่าป่วยทั้งหมดในระยองตอนนี้85รายโดยสัมพันธ์กับบ่อนการพนันทั้งหมดครับ ทางด้านผู้การบอกว่าเพียงแค่ส่วนหนึ่งที่ติดจากบ่อนนะครับ และคาดว่าตัวเลขจะเพิ่มสูงขึ้นอีกเพราะว่ามีการตรวจเชิงรุกจึงฝากให้ผู้ที่เกี่ยวข้องนี้เข้ามาตรวจตามจุดที่เปิดให้หรือว่าที่โรงพยาบาลระยองครับ ทีนี้จากการผู้สื่อข่าวรายงานบอกว่าจากการตรวจสอบในพื้นที่บริเวณถนนจิตพันธ์นะครับข้างบขส.เก่าตำบลอันนี้เป็นการตรวจสอบจากทางด้านผู้สื่อข่าวของมติชนนะครับซึ่งเมเนเจอร์ออนไลน์ไม่มีข้อมูลตรงนี้ครับ ผู้สื่อข่าวบอกว่า บริเวณถนน จิตพันธ์นะครับข้างบขส.เก่า ตำบลท่าประดู่อำเภอเมืองระยองครับ ซึ่งก่อนหน้านี้มีการอ้างว่าเป็นบ่อนพนัน และก็ต้นตอเป็นต้นตอของโควิดที่ระบาดในอำเภอเมืองจังหวัดระยองด้วย ปัจจุบันนี้พบว่าเป็นโกดังถูกสร้างใหม่1ชั้นครับมีพื้นที่ขนาดใหญ่และก็พื้นที่โดยรอบถูกปิดมิดชิดครับ เมื่อเปิดบริการข้างในจะมีนักพนันครับนี่นักข่าวแฉเลยนะครับนักข่าวแฉเลยบอกว่าจะมีนักพนันนี้เข้าไปจำนวนมากจำนวน 300-500 รายครับโดยมีการเปิดแบบทั้งวันทั้งคืนครับ นี่เป็นข้อมูลจากทางด้านมติชนนะครับและก็จากการตรวจสอบเบื้องต้นทราบว่าผู้ที่ดูแลบ่อนแห่งนี้ก็ติดโควิดด้วยเช่นเดียวกันครับ และก็เช่นเดียวกับการประกาศของสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดนนทบุรีของชลบุรีครับอันนี้ที่มาถึงจากระยองมาที่ชลบุรีนะครับ ปรากฏว่าไปสัมพันธ์กับการประกาศของสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดชลบุรีเรื่องมาตรการเร่งด่วนในการป้องกันการแพร่ระบาดของการติดเชื้อไวรัสโควิด -19 โดยทางสำนักงานสสจ.ชลบุรีได้แจ้งให้พี่น้องประชาชนที่เดินทางไปยังสถานที่ดังต่อไปนี้นะครับตั้งแต่วันที่1ธันวาคมนะครับ ถ้าเผื่อเดินทางไปสถานที่ดังกล่าวนะครับหากพบมีอาการ ทางระบบทางเดินหายใจไม่ว่าจะเป็นไอ ไข้น้ำมูกหรือว่ามีการหอบเหนื่อยภายในเวลา14วันนะครับนับตั้งแต่ไปสถานที่ดังกล่าวข้างต้น ให้แยกตัวจากผู้อื่น และให้สวมหน้ากากอนามัยและก็ไปพบแพทย์ตรวจรักษาครับพร้อมทั้งทำประวัติ สัมผัสหรือว่าเข้าไปอยู่ในสถานที่เสี่ยงร่วมเวลาเดียวกับผู้ติดเชื้อโควิด -19 และก็สถานที่ สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดชลบุรีระบุครับ3ที่มีดังต่อไปนี้ครับ1คือ ท่านใดที่ไปสถานที่ลักลอบเล่นการพนัน ตรงกับข้อมูลของมติชนที่กล่าวอ้างคือ สถานที่ลักลอบเล่นการพนันข้างๆบขส.อำเภอเมืองจังหวัดระยองครับ ซึ่งผู้การจังหวัดระยองปฏิเสธว่าไม่มีบ่อนการพนันแต่สทจ.ชลบุรีบอกว่า ไปลักลอบเล่นการพนันอยู่ที่ข้างบขส.อำเภอเมืองจังหวัดระยองครับ 2. สถานที่ลักลอบเล่นการพนันหลังร้านนำชัยพัทยาเหนืออำเภอบางละมุงจังหวัดชลบุรีครับ และก็3คือสถานที่ลักลอบเล่นการพนันอื่นใดที่อาจจะรอดพ้นการกวดขันของทางการในจังหวัดชลบุรีที่มีผู้เดินทางจากสถานที่ในข้อ1และข้อ2เข้าไปเล่นการพนันหรือว่าทำกิจกรรมอื่นใดครับ ชลบุรีระบุเลยครับ ว่ามีการไปเล่นการพนันในสถานที่ดังกล่าวนะครับ ก็ไม่รู้ว่าทางด้านท่านผู้การจังหวัดระยองจะว่าปฏิเสธอีกหรือไม่อย่างไรแต่ว่าท่านเองก็บอกว่าคือบ่อนไม่มีแต่ว่าอาจจะมีการลักลอบเล่นการพนันครับ นะไม่รู้ว่าความหมายของท่านคืออะไรนะอาจจะมีการลักลอบเปิดเล่นลักลอบเล่นการพนันนะครับแต่ว่าบ่อนไม่มีเหมือนกันครับ ในขณะเดียวกันผมเองในพื้นที่ของจังหวัดอุบลราชธานีเรานะครับก็มีคนส่งข้อมูลมาหาผมเหมือนกันนะฮะ เรื่องราวของการลักลอบเล่นการพนันนะฮะ ซึ่งก็มีคนส่งข้อมูลมาให้เป็นระยะก่อนหน้านี้ก็ส่งข้อมูลมาให้คือเรื่องของตู้ม้าตู้เกมที่มีการเก็บเอาไว้ในปริมาณมากนะครับและต่อมาก็มีทางท่านนายอำเภอนครนะฮะ นายอำเภอเมืองอุบลราชธานีเรานี้ก็นำอส.และก็ทหารนี้เข้าไปจับกลุ่มครับและก็ส่งมอบให้แก่ตำรวจต่อไปนะครับ ซึ่งแต่ก่อนนี้ก็เคยมีคนแจ้งมาว่าเรื่องราวของตู้ม้าตู้เกมในอุบลเราเยอะมากนะครับ แต่ว่าไม่มีการจับกลุ่มกันจากเจ้าที่โดยตรงนะครับเจ้าทางนายอำเภอต้องออกไปจับกลุ่มด้วยตนเองครับพร้อมกับหน่วยปฏิบัติการพิเศษจากกรมการปกครองนะครับ อันนี้ก็มีคนแจ้งเข้ามาตอนนี้ครับแล้วก็นอกจากนี้ก็มีเรื่องราวของการบ่อนไก่นะฮะบ่อนไก่นี่ก็มีการแจ้งเข้ามามีการขออนุญาตการติดตั้งนะฮะแล้วก็ต้องมีการจ่ายเงินจ่ายทองอะไรประมาณนี้ครับ มีคนแจ้งเข้ามาบอกว่าคืออยากจะมีการ เขาเรียกว่าขออนุญาตเปิด เรียกว่าสนามชนไก่นะฮะเพื่อเป็นการอนุรักษ์พันธุ์ไก่พื้นเมืองพันธุ์ไก่ชนนะครับและก็เป็นการสร้างรายได้ให้แก่ทางด้านคนในพื้นที่ด้วยนะครับนี่ก็ควรที่จะเปิดก็อ้างมาอย่างนี้ครับ แต่ว่าเวลาขออนุญาตแล้วก็ไม่ได้รับอนุญาตก็มีการลักลอบเปิดกันนะครับ แล้วก็รวมทั้งการลักลอบเปิดบ่อนการพนันด้วยนะครับ เป็นที่น่าแปลกใจว่าเจ้าที่ ไม่รู้จักไม่รู้แต่ว่าชาวบ้านรู้ครับแสดงว่าชาวบ้านจะมีข้อมูลที่ลงลึกมากกว่าเจ้าที่โดยตรงนะฮะ นี่ก็มีคนส่งข้อมูลมาให้นะครับเพราะฉะนั้นก็คงเป็นหน้าที่ของจังหวัดนะครับจังหวัดนี้หมายถึงนายอำเภอผู้ว่าราชการจังหวัดและก็ท่านรองผู้ว่าที่ดูแลเรื่องราวของความมั่นคงด้วยนะครับ ส่วนท่านเจ้าที่โดยตรงนี้ท่านก็คงจะมีภารกิจเยอะนะครับท่านอาจจะ เพราะว่าอาจจะมีบุคลากรจำนวนจำกัดอาจจะหลงหูหลงตาไปนะก็ไม่ว่ากันนะครับผมเพราะต้องช่วยกันเพราะว่าชาวบ้านเองเขาก็มีข้อมูลในพื้นที่ก็ส่งมาให้ประมาณนี้ครับนะฮะ ก็เหมือนกับผู้การจังหวัดระยองท่านเองก็ปฏิเสธนะครับบอกว่าที่ระยองไม่มีบ่อนการพนันนะครับผมคิดว่าทุกที่นะฮะก็คงไม่มีเจ้าที่คนไหนออกมายอมรับว่าในพื้นที่ของตนเองมีบ่อนการพนันนะครับเพราะว่าถ้าเผื่อยอมรับเมื่อไหร่ก็โดนเด้งแน่นอนนะครับถือว่าปล่อยปละละเลยต่อหน้าที่เพราะว่าหน้าที่ของตัวเองคือจะต้องไม่ให้มีบ่อนการพนันเกิดขึ้นนะครับ แต่ก็ต้องยอมรับว่าบ่อนการพนันก็เป็นส่วนหนึ่ง ที่ คือถ้าเผื่อจะเปิดหรือไม่เปิดนี่พูดง่ายๆว่าเจ้าของบ่อนไม่กล้าหรอกครับยกเว้นจะได้รับไฟเขียว นะฮะ ถึงจะกล้าเปิดครับแล้วก็เวลาได้รับไฟเขียวก็ต้องมี เรื่องราวของผลประโยชน์ต่างตอบแทน มอบให้แก่กันทีนี้ครับอันนี้ตามที่เขาเล่ามานะ มีโอกาสได้พูดคุยกับทางด้าน ผู้ <coughs> ที่เกี่ยวข้อง ผู้ที่เกี่ยวข้องนี่หมายถึงทั้งคนที่เล่น นะครับคนที่เกี่ยวข้องกับคนที่ส่งสวยนะครับรวมทั้งอดีตเจ้าที่ด้วยนะครับเล่าให้ฟังก็เล่าให้ฟังตรงกันครับ คือการที่จะเปิดได้ต้องมีการได้รับไฟเขียว จากเจ้าที่ที่เกี่ยวข้องโดยตรงครับ แล้วก็บางครั้งก็ บางคนบอกว่าบางทีเราก็ไม่อยากเปิดหรอกแต่ว่าเจ้าที่เขามาประสานนะครับอยากให้เปิดก็ต้องเปิดเหมือนกันครับเมื่อพูดอย่างนั้นเลยผมเองก็แมนอยู่บ่ไปนะครับผมเองก็ไม่อยากจะเชื่อเหมือนกันนะฮะแต่เราก็ฟังหูไว้หูเนาะคือปฏิเสธเลยก็ไม่ใช่ที่จะบอกยอมรับเลยก็ใช่ที่เพราะว่าไม่มีพยานหลักฐานนะครับแต่ว่าบางพื้นที่เขาก็ส่งรูปมาให้ดูเลยนะครับอย่างเช่นตรงที่เก็บตู้มาตู้เกมนี้เขาส่งมาล่วงหน้าให้เราดูนี่ครับแล้วก็ปรากฏตรงกับที่ท่านนายอำเภอนครเข้าไปตรวจค้นเลยฮะ จุดที่ไปตรวจค้นนี่คือตรงกับข้อมูลที่ชาวบ้านส่งให้เลยครับอันนี้ก็เป็นเครื่องยืนยันว่าตำรวจที่ดีก็คือชาวบ้านนั่นแหละว่าเขาจะบอกความจริงกับใครนะครับ แต่ว่าถ้าเผื่อถามผมนี่ผมก็บอกความจริงได้ว่าถ้าเผื่อท่านมีรถมีรานะครับท่านก็ควรที่จะหาอู่คู่ใจในการซ่อมแซมรถยนต์ตรงไปอุบลเซอร์วิส1997ถนนคลังอาวุธครับซึ่งเขาก็มีความพร้อมมากทีเดียวครับ <coughs> มีที่จอดรถกว้างขวางสะดวกสบายห้องพักลูกค้า OR ห้องน้ำห้องท่าที่สะอาดสะอ้านมีลิฟต์ยกรถกว่า11ลิฟต์ทีมงานช่าง 20-30 คนนะครับมีการพัฒนาฝีมืออย่างต่อเนื่อง แล้วก็รวมทั้งมีการเขาเรียกว่าเครื่องมือครบครันทันสมัยเทียบเท่าได้กับศูนย์บริการของค่ายรถยนต์นะครับแต่ว่าราคาซ่อมแซมย่อมเยากว่าถึง 30% นะครับหนักเบาเราซ่อมได้รถเก๋งรถกระบะรถตู้รถ SUV ไปที่นี่อุบลเซอร์วิส1997ถนนคลังอาวุธครับมั่นใจและก็สบายใจได้เปิดบริการทุกวันนะครับไม่เว้นวันหยุดราชการครับ ส่วนผู้ที่มีปัญหาเรื่องราวของสายตานะครับสายตาสั้นสายตายาวสายตาเอียงมองใกล้มองไกลไม่ชัดก็แวะเวียนไปที่อุบลการแว่นไปตรวจวัดสายตาประกอบแว่นด้วยเครื่องคอมพิวเตอร์ที่ทันสมัยให้รู้ว่าสายตาของเราสั้นเท่าไหร่เอียงเท่าไหร่ยาวเท่าไหร่ช่างก็จะไปเลือกเลนที่เหมาะสมกับสายตาของเราตัวเราก็ไปเลือกกรอบแว่นตาที่เหมาะสมกับรูปหน้าเราเป็นคนหน้ากลมหน้าเหลี่ยมหน้ารีสวมใส่กรอบแว่นตาอย่างไรจะดูดีเป็นการเสริมบุคลิกภาพสามารถที่จะเลือกได้ที่อุบลการแว่นสวมใส่ก็สบายตาจ่ายเงินด้วยความสบายใจนะครับอยู่ตรงข้ามกับเทศบาลเก่าถนนเขื่อนธานีครับ ส่วนผู้ที่ เดินทางไปสี่แยกดงอู่พึ่งสี่แยกวนารมฟังทางนี้นะครับทางด้านกรมทางหลวงเองก็ฝากข่าวมาแจ้งมาว่าในช่วงเวลา3ปีนี้จะมีการก่อสร้างทางลอดต่างระดับ2ชั้นด้วยกัน2จุดก็คือสี่แยกดงอู่พึ่งและก็สี่แยกวนารมครับซึ่งตอนนี้เขาก็มีการปิดสี่แยกทั้ง2จุดนี้ไปเป็นที่เรียบร้อยก็เกรงว่าจะมีผลกระทบต่อการจราจรจะกลายเป็นการจราจรทางด้านกรมทางหลวงก็มีการสร้างทางเบี่ยงทางเลี่ยง นะฮะทางเลี่ยงก็คือเลี่ยงเข้าหมู่บ้านครับ ดำพระท่าบ่อขามใหญ่นะครับส่วนทางเบี่ยงก็คือเบี่ยงออกซ้าย และก็ไปยูเทิร์นก็สามารถเข้าออกตัวเมืองได้เป็นอย่างดีครับ อุบลเรานะครับ ทีนี้เท่าที่ผ่านมานี้ก็ดูเหมือนว่าจะมีความขลุกขลักเฉพาะสัปดาห์แรกนะครับสัปดาห์ต่อๆไปทางด้านพี่น้องประชาชนก็ดูเหมือนว่าเรียนรู้นะครับ จากการที่ผมมีโอกาสได้เข้าไปทดสอบทั้งทางเบี่ยงและทางเลี่ยงครับทางเบี่ยงนี้คือจะขับได้เป็น คือขับได้รถไม่ติดนะครับแต่ว่าขับได้ช้านิดหนึ่งครับขับได้ช้าหน่อยหนึ่งแล้วก็ยูเทิร์นค่อนข้างจะไกลแต่ว่าถ้าเผื่อต้องการความคล่องตัวนี่ทางเลี่ยงจะคล่องตัวกว่าครับแต่ว่าระยะทางก็ไกลขึ้นแต่ว่าขับรถได้คล่องตัวมากกว่าครับ ก็คือทางเลี่ยงเข้าหมู่บ้านครับ การก่อสร้างนี้ก็จะใช้เวลา3ปีครับแล้วเสร็จก็จะกลายเป็นทางลอดต่างระดับที่สวยงามที่สุดในภาคตะวันออกเฉียงเหนือครับทางด้านท่านรัฐมนตรีก็ยืนยันมาว่าอย่างนี้ครับ ครับนี่ก็เป็นข้อมูลจากทางด้านกรมทางหลวงครับ